จักสิมาตัวใดล่ะเก้าหกหนึ่งกับ
เอาแม่เอาแม่ก่อน
เก้าสามหกสามนี่
หลังจากเพิ่นนั่น
คิดว่ามาต้องมาล่ะ
แก้บนบวงสรวงมื้อนั้น
แต่ว่าหกสามกับเก้าสามซื้อไว้เป็นตันแล้ว
อืม
<laughs> ซื้อไว้เป็นตัน
ซื้อ
เลขปู่บ่ครับ
เลขปู่ค่ะลูกเลขปู่ปลัดวังเฮานี่ล่ะค่ะ
อืม ครับ
เพิ่นให้มา
ที่ไปแม่นค่ะ
เพิ่นให้มาจากงวดแล้วจ้า
สามงวดจ้ะ
สามงวดติด
แม่นค่ะ
งวดแรก
ตัวใดแน่ถือตัวใดแน่
งวดแรกก็ให้เก้าสอง
ค่ะ
จ้ะงวดที่สองให้เก้าหนึ่ง
ค่ะ
งวดที่สามให้สองหก
สองหก
ค่ะ
ตรง ๆ เลย
แม่นค่ะให้ตรงตรงงวดสองหกนี่ฮู้ว่าล้านแตกค่ะ
โอ้ล้านแตกผู้ใดถือล้าน
แม่นค่ะ
งวด
แตกบ้านเฮา
บ้านเฮานี่ละผู้เพิ่นถูก
งวดสุดท้าย
ป๊าดถือหมดหมู่บ้านเลยตัวนี้
งวด ถูกเบิดหมู่บ้าน
ได้หลายแสนได้เป็นล้าน
ถูกได้หลายแสนอยู่
แล้วรวมทั้งหมด
ผู้ลางคนก็ซื้อในเว็บเขาก็ปิดเว็บฮอดบ่ได้
จนเจ้ามือปิด
อืม
เจ้ามือปิดเว็บหนี
หนี โอ้
อันอีกเจ้ามือหนึ่งกำลังได้มื้อวานมื้อก่อน
โอ้เนี่ยหัวใจใจเดียว
แม่นค่ะ
จนว่าจนว่าเลขสิออกยังใจ
หัวใจใจ
กำลังจ่าย
ว่าแล้วอยู่
เดียว
มื้อวานมื้อก่อนนี่
ไม่เพิ่นไม่เพิ่นไง
ถูกหลายเนาะ
จ้า
จนว่าเลขสิออกยังใจว่าแล้วอยู่
จนว่าเลขสิออกกำลังจ่ายแล้ว
เจ้าเจ้ามือไปหากู้เงินอยู่
เด็กเลขสิออกยังใจบ่แล้ว
เจ้ามือ
<laughs> หัวแต่กู้เงินได้
เอาอันนี้ยังใครเด้เพิ่นยังรับผิดชอบเนาะ
แม่น
เออ
เออ
เพิ่นก็รับผิดชอบเพิ่นบอกว่ารอบนี้เพิ่นได้จ่ายหลายล้านเจ้ามือนั่น
เพิ่นกระจายอยู่เนาะ
เออ
เพิ่นก็เลยขอเวลาก็บ่ว่าว่าแต่ว่าแต่ให้
บ่เป็นหยังขอให้จ่าย
ให้จ้าขอแต่จ่ายเพิ่นกำลังโอนมาให้มื้อวานนี้เจ็ดหมื่น
โอ้ย
ป๊าดถูกหลายจนเจ้ามือนี้
เจ็ดหมื่น
อย่างคุณแม่นี่ก็ถือคือกัน
หนึ่งพัน ถูกอยู่ค่ะ
ถูกหลายปานใดเอ้ยสิ
<laughs>
เขียนเขียนใหม่เขียนตัวเลขใหม่เลยก็ได้
ถูกพอได้ต่องวดอยู่
ถือหลายอยู่บอกว่าได้
ถูกหลายอยู่
อีกหลาย
บ่บ่อยากฝาก
แสดงว่าเงินเข้าหมู่บ้านนี่เป็นล้านกว่าแม่นบ่ครับ
ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะได้หลายเติบอยู่
อืมครับ
ถึงเปิดบ้านเนาะ
ว่าแม่นถูกเบิดบ้านพู้นแหล้ว
ถูกเบิดบ้าน
ผู้ละแสนผู้ละ
ถึงเบิดบ้าน
อืม
ขนลุกเลยพี่น้องอ่ะผู้ใดพลาดให้มาเบิ่งคลิปนี้เด้อ
ค่ะ
ห้ามเลื่อนผ่านพี่น้องห้ามเลื่อนผ่าน
เอา
ปู่ปลัดวัง
ปู่ปลัดวังกับ
ปู่
ค่ะ
ปู่อุดมขาว
ดมขาว
อ
ครับงวดืนี้เป็นงวดที่สี่เนาะแม่พ่อใหญ่เนาะ
ม
แม่นค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สี่
ครับ ที่สี่เด้อพี่น้องลองเบิ่ง
ก็ว่าแม่นสิมาอีกอยู่นั่นล่ะ
เพิ่นว่าจังไหนเนี่ยเพิ่นให้มางวดนี้
ก็ ก็เพิ่นให้ก็เพิ่นให้คือจั่งทุกงวดล่ะค่ะเพิ่นก็ให้แบบว่าเฮ็ดให้คือเก่าซุงวด
เพิ่นเฮ็ดมาจังไหนคะเป็น
เพิ่นเฮ็ดเป็นน้ำมนต์ล่ะค่ะ
อ๋อเป็นเลขขันน้ำมนต์
จ้าเป็นโลกเลขขันน้ำมนต์เพิ่นก็เฮ็ดมันก็ได้เพิ่นเฮ็ดสองสองสองเที่ยเนาะค่ะเที่ยแรกมันเป็นเลขสามตัวเลขสามตัวเพิ่นก็ตีให้เป็นเก้าหกหนึ่ง
ค่ะ
แต่สองตัวน่ะเพิ่นตีให้เก้าสามแต่เพิ่นบอกว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกันก็เลยให้หันหัวกลับ
อืม อืม
ก็ก็ซื้อเลยไว้แล้วค่ะซื้อทั้งเก้าสามหกสามทั้งหกหนึ่งหกเก้าอะค่ะ
อันนี้ก็คือสิมีเทื่อแรก
แม่นค่ะ
ที่เพิ่นให้มาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้แบบนี้ตลอด งวดเก้าหนึ่งเพิ่นก็ให้เป็นตัวเก้าหนึ่งนี่ล่ะก็ก็ซื้อเก้าหนึ่งกับหกหนึ่ง
ตรงๆเลยเด้นี่
แม่นค่ะก็ให้มาตรงๆงวดเก้าสองเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตัวเก้าสองนี่แหล้ว
โอ้
เพิ่นเขียนให้ได้บ่ครับ
ก็ซื้อมันเป็นน้ำมนต์ไหมค่ะมันเขียนเป็นขัน
ขันน้ำมนต์
อืม
น้ำมนต์
ครับ
หมายความว่าเพิ่นกะเฮ็ดพิธีเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นก็มีพิธี
ได้ออกมาเป็นขันน้ำมนต์
แม่นค่ะ
เป็นเลขขันน้ำมนต์
แต่ตอนหกสองนี่งามคัก
อืม
ตอนเอาให้เบิ่งแต่แต่คลิปแรก
ครับ
อ่าเลขหกเลขหกสองสองหก
สามสามงวดติดบ่รวยสิให้อยู่ได้จังได
จ้า แต่งวดแรกกับงวดสองบ่เท่าใดดอกค่ะ
บ่
อืม
อ่าพอได้ค่าน้ำจิ้ม
แสดงว่า
แต่งวดที่สามได้ได้หลายเติบอยู่ค่ะ
<laughs> เจ้าเจ้ามือจน
งวดนี้ถ้าเขาอีกอย่าว่าแต่ล้านไหม
เออ
เออ
งวดนี้
ฮะ
เจ้ามือ
จ้า
ถ้างวดนี้เขาอีกนี่ได้ต้องได้
จนนั้นบ่มีใจเนาะ
แม่นค่ะ
หลายก็งวดบางหันอีก
ค่ะ
ไม่
ไว้คันงวดนี้เขา
คันงวดนี้เขาโอ้ว่าแม่นคักกว่ากว่ากว่างวดสองหก
ค่ะ
เพราะว่าหมู่บ้านนี่ลอตเตอรี่เขามาเจ้าใดคันมีสามเก้ากับเก้าสามหกสามกับสามหกนี่โอ้ยเกลี้ยงแผง
เฮ็ดจั่งใด
เหมาเบิดแผง
อ่าเหมาเบิดแผงค่ะ
ครับ
งวดงวดที่ที่ว่าเพิ่นให้งวดแรกนี่เพิ่น
ตัวใด ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์สองเที่ยแต่ว่ามันได้เที่ยเดียวเลขมันออกสองสองเก้าสามสองเก้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออแม่นแม่นว่า
แม่นค่ะ มันออกสามสองเก้าแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเที่ยเดียว มันเป็นหกสองเก้า
อืม
เพิ่นเป็นหกสองเก้าค่ะ
ผิดตัวหนึ่งบ่ครับ อยู่ที่ตัวหนึ่งบ่ครับ
มันก็ซ้ำถูกสามตัวได้หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
บัดนี้เลขเลขข้าง มันมันออกงวดน่ะมันออกสองสองเก้ากับอีหยัง
สามสองเก่ากับเลย
สามสองเก้ากับอิหยังออกข้างล่างแหม
สี่หกบ่คะ
เออก็มันหกอยู่นำกันอีกเด้มันมีหก
แม่น
สี่หกเนาะ
อีกเด้
แม่น
จ้าบัดนี้อันเพิ่นบัดรอบที่สองมานี่ รอบแรกเพิ่นเฮ็ดขันขันแรกนี่ได้ขันที่สองปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้ตัวเดียวเพิ่นบ่ให้อีก
หมายความว่าถึงจะปูจะเฮ็ดสองครั้งก็ตามแต่ปูจะย้ำไปที่
แม่ครั้งที่สองมันบ่เข้า แม่นเก้าสองเพิ่นเพิ่นย้ำรอบแรกเนาะค่ะ
เอ่อ อ๋อ เพิ่นให้เก้าสอง
งวดแรกเพิ่นย้ำไปที่เก้าสองเลยเก้าสองสองเก้า
ค่ะ ค่ะ
พอมางวดที่สองนี่เพิ่นเฮ็ดสองสองเที่ยคือกัน
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดสองเที่ยแต่ว่ามันมันบ่ออกมันมันออก
เพิ่นย้ำตัวใดบัดนี้
มันมาออกเลขน้ำมนต์น่ะมันออกเป็นเป็นเก้าหนึ่งเลย
โอ้ตรงตรง
ค่ะ มันเป็นเก้าหนึ่งเลยขันขันรอบที่สองเป็นตัวเลขเลยค่ะ
มันเป็นตัวเลขอยู่ในขันเลย ชัดเลยบ่
แม่นค่ะ มันก็เป็นมนต์ๆเนาะผู้เฒ่าโบราณมันเขียนเลขกัน
ค่ะ
เป็นมนต์ๆแบบนี้ผู้เพิ่นก็พาเฮ็ด
ตัวเดียวโคโลบ่
แม่นค่ะ ตัวเดียวโคโลเป็นเก้าหนึ่ง
รอบๆข้างบ่มีเลย
บ่ค่ะ แล้วรอบที่สามนี่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดขันแรกมันได้หนึ่งห้าศูนย์แต่ว่าขันที่สองเป็นหกสองโคโลเลย
โอ้
ค่ะ
ก็เห็นชัดๆเลยแม่นบ่จ้ะ
แม่นค่ะมันก็เห็นชัดๆเป็นหกสอง
เอาบัดรอบนี้บัดนี้แหมค่ะ
บัดรอบนี้เพิ่นก็เฮ็ดรอบแรก
ตัวใด
เพิ่นเฮ็ดรอบแรกหมู่เฮาเบิ่งน้ำมนต์นี่ในตาเฮานี่เบิ่งเบิ่งบ่ค่อยออก แต่เพิ่นปู่เพิ่นบอกมาว่ามันเป็นเก้าหกหนึ่ง
อืม
ที่เพิ่นเฮ็ด แต่ว่าตัวที่สองนี่มันเป็นเก้าสามเลยอ่าตัวที่สองมันขึ้นเป็นเก้าสาม
อืม อื
แต่เราบอกให้กลับหัว
ม
กลับเอาเป็นหกเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน ก็เลยเอาตามปู่ว่า แต่ว่าเอามามื้อแรกมันก็ถามว่าฝันบ่ก็ฝันก็ว่าแม่นฝันว่าเห็นเลขลอยอยู่ในนี่แหละ อันที่เอามาไว้นี่ล่ะ
อืม
บัดนั้นก็ของก็เลยว่าแม่นก็ของคิดหลายฮึฮึมันสิออกอีหลีเพิ่นว่า
ครับ <chuckles>
ออกอีหลีบ่ออกอีหลีก็บ่ได้ว่าแล้วตอนนี้ก็ซื้อไว้เป็นตันยังวะ
ซื้อไว้
เก้าสามกับหกสามนี่ซื้อไว้เป็นตันยังวะ
ครับ ขันแรกเพิ่นให้ตัวใดก่อนครับแม่
ขันแรกเพิ่นให้เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
ค่ะขันแรกเพิ่นให้เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
จ้าเก้าหกหนึ่ง
จดเลขไว้พี่น้องฟังฟังแล้วก็จดช่วย
งวดที่สี่เนาะครับนี่เนาะ
แม่นค่ะงวดที่สี่
กันนะคะเอฟซี
ครับ เก้าหกหนึ่ง
แม่นค่ะ
ขันที่สองให้สองโตว
ขันที่สองให้สองตัวเก้าสามค่ะ
เก้าหกหนึ่งแล้วก็เก้าสามนะคะเอฟซี
แม่นค่ะเก้าสามแต่ว่าเก้ามันมันหันหัวเพิ่นว่าเก้ามันสามารถหันหัวได้
เพิ่นก็เลยให้กัน
ก็เลยกลายเป็นหก
หกสาม
กันไว้เป็นหก
ถ้ามันถือถ้ามันอยู่ดีไม่แห้งก็
ค่ะ
อยู่หม้องศาลปู่นั่นสิเฮ็ดห้องน้ำบ่ครับแม่ผู้ใหญ่
แม่นค่ะเว้าไว้ว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่น
ห้องน้ำให้เพิ่นเนาะ
ครับ
แต่อันที่เว้าไว้ว่าเว้าแต่งวดหกสองพู้นล่ะว่าคันคันถูกสิเอาช้างมาให้คู่หนึ่งสิเอาหมอลำมาลำเคยเอามาลำให้เพิ่นมื้อขึ้นบ้านใหม่เพิ่นแล้วเดะเที่ยหนึ่ง
อืม บ่
หมอลำกลอนซิ่ง
อ๋อวันนี้จังได๋ให้เราอยู่ดีมีแฮง
จ้า
เหยียบให้อยู่เด้อปู่เอ้ย
งวดนี้เอาหมอลำหมู่แล้วนะครับเนาะ
<laughs> เพิ่นมักหมอลำ
คณะใหญ่ๆเนาะ
หมอลำเป่าแคนตัวเอาหมอลำแคนตัวมาให้เพิ่น
ครับ อืม
หมอลำถือผ่านนี่แหล้วโลดแล้ว
แม่นค่ะ
ถือคนนี้คือ
หกสามถือว่าตัวกันเนาะครับเนาะเก้าสามเมื่อ
แม่นค่ะตามที่
เพิ่นเขียนให้เก้าสามแม่นบ่ครับ
แม่นเอาเอาเอาออกจากขันน้ำมนต์มาเลขมันเป็นเก้าสามเลยค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่า
อืมเป็นในกัน
ปู่เลาว่าอั่นให้กันหกสามเพราะว่าเก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
ครับ ครับ
จ้ะ
แม่ผู้ใหญ่ให้วงกลมตัวใดจ้ะ
แต่ว่าในความมักเจ้าของผันมักหกสามเด้
อ่า
ครับ
เพราะว่าหกมันเด่นมาตลอดไหมค่ะ
เอาส่วนตัวเนาะ
ในแม่นค่ะในในส่วนตัวเจ้าของเจ้าของมักหก
อ่ะให้วงกลมไว้ทั้งสองชุดเนาะ
ค่ะ
แม่นค่ะก็มันก็ตัว
แม่เนาะมันบ่หลายบ่หลาย
วงกลมลาย
เดียวกัน
โต
เป้นะ
ก็ซ้ำตัวเดียวกันเนาะค่ะเลขซ้ำตัวเดียวกัน
เออ
ครับ
วงกลมลายเป้เลย
แต่ว่าในความมักส่วนตัวนั่นหนูน่ะมักหกสามเพราะว่าหกมันเด่นมาตลอด
อืม
ค่ะเลขรัฐบาลไทยเฮามันเด่นหกมาตลอดหลายงวดแล้วตั้งแต่หกศูนย์หกสอง
เอา
ค่ะ
อ่ามันเด่นเด่นมาตลอดหก
โอเคอ่ะนี่เราถือจากบาทเนี่ย
อ่าแล้วถือ
อ่ะโซ่ให้เอฟซี
ขออนุญาตเราถือจากบาทนะ
เขียน
เพื่อ
ลงพิมพ์พิมพ์ซาจักหน่อยลงพิมพ์
เอฟซีสายบุญนะครับ
รถนี่หกสามเลย
เพื่อเพื่ออยากมาร่วมทำบุญเนาะครับเนาะ
ลงพิมพ์มาแต่ไกล
ค่ะ
แต่ว่าเราซื้อได้เป็นตันเหรอ
นะครับ
เอาว่านี่
เอา
นี่แหละครับ
ตัวเก่าไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ปู่ปลัดวัง
บ่เปลี่ยนแปลงค่ะซื้อซื้อไว้แล้วค่ะ
ครับ
ขึ้นลาลามได้ล่ะ
ซื้อไว้เป็นตันพู้นล่ะค่ะหกสามเก้าสาม
ซื้อไว้เป็นตัน
โอ้มักตัวตัวนี้แหละมักตัวเป็นตันนี่แหละพี่น้อง
เก้าหกค่ะ
อันนี้คือความมั่นใจเด้
ก็สิเป็นตันตัวเนาะพันหนึ่งก็ตันแล้วเนาะ
ครับ
มันเกยตันแล้วก็มี
<laughs> เกินตันแล้ว
มันเกยตันแล้วนี่
<laughs> อ่ะแม่หันมาทางนี้นะครับอ่ะ
คันสิคันสิไล่ทั้ง ข้างใต้เทิงรัฐบาลก็บ่แม่นเกินตันพู้นแหล้ว
ทางเทิงอ่ะ โอ้
สองตัน <laughs>
ซื้อมา ซื้อมาไว้เป็นตันแล้วพี่น้องจนกลายตันแล้วเดี๋ยวนี้เกินตันแล้วว่าสั่นนะคะเอฟ
เออ เกินตันแล้ว
ซี
เป็นเลขของคุณแม่ปู่ปลัดวัง
จะได้กระยำเป็น
ค่ะ
งวดที่
แนวทางเท่านั้น
หลวง
สี่
เด้อ
หลวงปู่ปลัด
นะครับ
ค่ะพี่น้อง
วังพระหลวงปู่อุดมขาว
ครับ ปู่อุดมขาวเพิ่นอยู่น้ำกันบ่ครับแม่อืม
จ้าเพิ่นอยู่ศาลเดียวกัน
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดยกศาลให้เพิ่นใหม่ก็เลยมนต์เพิ่นขึ้นบ้านใหม่
ครับ
เลยไปของวดแรกก็ได้เก้าสอง เก้าสองสองเก้านะงวดที่หลังมาก็ได้เก้าหนึ่ง
ครับ
งวดงวดล่าสุดว่าหันนี่สองหก
โอเค
ตรงตรง
ค่ะสองหกตรงตรง
เอาตัวเลขเอาตัวเลขลงแล้ว
ป๊าดทำคนจะมาให้
เอาตัวเลขลง
ค่ะ
โชคให้ลาภดีแท้แม่
ขอบคุณค่ะ
ก็มันก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเฮาก็
ครับ
สรรหา
อืม
อ่ะ
ก็
ปู่ปลัด
ขอให้
ความคิดของคน
วัง
มันออก
เฮาเนาะ
ค่ะ
อืม
เป็นเพียงแนวทาง
ผิดถือกับบ่ฮู้แหล้วจักสิ
เฮา
นะคะ
ออกบ่ออก
ก็บ่ฮู้แล้วเนาะค่ะว่ามันสิออกแต่ว่าจั่งใดมันก็ออก
ครับ
ตัวใดมันออกตัวใด
มันออกแท้แต่บ่ฮู้ว่าตัวใด
มันบ่ออกบ่ได้เนาะเพราะว่าวันที่สิบหกก็ออก
มันบ่ออกบ่ได้ดอกแม่นค่ะมันออกแท้
วันที่หนึ่งก็ต้องออกแม่นบ่
มันออกแท้ล่ะแต่บ่ฮู้ว่าตัวใดเท่านั้นล่ะ
ออกแค่
มันออกตั้งสองเที่ยเนาะเดือนหนึ่ง
มันออกอยู่แล้ว
เอามื้อใดมามื้อแรก
ค่ะ
มันเป็นวันศุกร์แม่นบ่
อืม
ค่ะ
มันออกหวยลาวเด้
อืม
สองหกเก้านั่น
โอ
อืม
มัน้ออกหวยลาวก่อนเด้สองหกเก้า
ค่ะ
ค่ะรอบที่สองมามันออกอีหยังวันวันพุธโอ้วันจันทร์มาวันจันทร์อีกมันก็ออกมันออกอีหยังก็จำบ่ได้
จำบ่ได้คือกัน
ศูนย์สี่สี่ศูนย์บ่ครับ
บ่ว่าศูนย์สี่นี่รอบวันวันวันศุกร์พี่เด้คนละ
คนละคนละงวด
อ๋อครับครับ
งวด
ค่ะ
อ่ามันออกสี่สองกับ
เอาย่ำย่ำย่ำตัวเลขที่ว่าสิซื้อเป็นตันนี่ผู้ใหญ่ไหวบอกว่าบ่มีสามเจ้าว่ามีบ่
เก้าสอง มีค่ะ
แท้แน่นอน
แท้แน่นอน
อ๋อ
มั่นใจเจ้าของแล้วว่ามันมีแท้จนได้ซื้อไว้เป็นตันแล้วค่ะเฝ้า
<laughs> ซื้อไว้หลายปานใดก่อนเดี๋ยวนี้
<laughs> เออตันหนึ่งก็สิหลายเติบตัว้
โอ ซื้อไว้เป็น
จ้า
จน
ตัน
จนจนล้น
ไว้จนล้น
เพราะว่ามันถึงมาแล้วสามงวดติดเนาะ
แม่นค่ะ
งวดนี้จะเป็นงวดที่สี่เนาะค่ะ
แม่นค่ะเพราะว่าขอไว้เก้างวดแหม
โอ
โอ้ขอไว้เก้างวด
้
แม่นค่ะที่ขอขอไว้เก้างวด
ให้มาแล้วสาม
ได้มาแล้วสาม
ตัวใดละตันหนึ่งอะซื้อน่ะ
หกสามกับเก้าสามค่ะ
หกสามเก้าสามซื้อ
อืม
จ้า
ไว้เป็นตันแล้วเด้อพี่น้อง
ถ้าสามมาเด้
คันสามมาสิไปทุบหำพ่อใหญ่ไสว
<laughs>
มันเซ็ตว่ะที่นี่
เหมา
เออเจ้า
พ่อใหญ่
รถไปเลยบ่ครับ
พ่อใหญ่ไสวดับแนวบัดนี้ละ
เจ้ามันดับของข่อย เออดับแนว
ครับ
สะสามบ่ดับโอ้สามดับพอสบายกันดับพร้อม
แท้เจ้าอะ
แม่นพ่อไสวก็ดับพร้อมดับแนวพร้อมแล้วเจ้า
ได้อบานนี่ อืมใช่ละมันนี่คุณพ่อเราไปใส่ละ
ใช่ล่ะพ่อใหญ่แหวง
พ่อใหญ่
ไปถ่ายเอกสาร
เนี่ยท่านได้เฮ็ด
เออ
โอ้
เอกสารอยู่
อืม
หนึ่ง สอง คุณคุณแม่นั่นก่อนครับอันนี้โอ้โอ้
สังวาน
คุณแม่สังวาน ปู่ปลัดวังก็ได้เนาะครับ ปู่ป
ปู่ปลัดวัง
ปู่ปลัดวัง
เลขปู่ปลัดวังนั่นล่ะ
ว่าแม่นปู่ปลัดวังหน่อยฟังคือ
ทำไม
พุ่นพ่อใหญ่เราอยู่พุ่น
มา
ที่ว่าเดิน
มา
เนี่ยพ่อใหญ่
กับสาม
พ่อใหญ่
ต่อยพ่อใหญ่จังหน่อย
มาเว้าประวัติของปู่ปลัดวังให้
มานั่งโซกันที่ก็ได้มามานั่งโซกันได้เลยเออ